อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะเจ้า อดีตกรรมการพรรคอนาคตใหม่
เปิดป้ายนะครับ แล้วก็พี่น้องเรา ถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอาจารย์ อาจารย์ดึงอย่างนี้นะครับมันจะหลุดไปนะครับ อาจารย์ครับ ดึงเลยครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับ ตบมือด้วยนะครับ ยกมือให้อาจารย์ปิยบุตรครับสวัสดีครับ อาจารย์ถ่ายรูปก่อนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ชาวสันป่าตองทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวสันป่าตองนะครับที่วันนี้เดินทางมารวมตัวกันนะครับแล้วก็มาฟัง การจัดเสวนานะครับแล้วก็การเปิดศูนย์ประชาธิปไตยของคณะก้าวหน้าประจำพื้นที่เขต สันป่าตองนะครับ เบื้องต้นนะครับผมต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในฐานะที่เป็นอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ดูแลเรื่องการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะในการขอโทษพี่น้องประชาชนชาวสันป่าตองทุกท่านนะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับไปกากบาทนะครับเลือกคุณศรีนวลบุญลือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องที่กากบาทเลือกคุณศรีนวลนั้นที่กากันไปก็คือกาเลือกพรรคอนาคตใหม่ นะครับวันนี้คุณศรีนวลบุญลือย้ายพรรคไปอยู่พรรคอื่นเรียบร้อยนะครับก็ผมเองก็ต้องขอโทษพี่น้องในฐานะที่พี่น้องช่วยกันเป็นหนึ่งใน เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนนะครับที่เลือกนะครับแล้วสุดท้ายเขาย้ายพรรคไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพรรคก็ถูกยุบนะครับแล้วเราก็มาก่อตั้งเป็นคณะก้าวหน้านะครับส่วนสส ที่ยังคงยึดมั่นอุดมการณ์แบบพรรคอนาคตใหม่เขาก็ไปก่อ ร่างสร้างตัวเป็นพรรคก้าวไกลขึ้นมานะครับเราก็มีคณะก้าวหน้าแล้วก็พรรคก้าวไกลส่วนพวกผมถูกตัดสิทธิ์นะครับไปยุ่งอะไรกับพรรคการเมืองไม่ได้เราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับพรรคก้าวไกลแต่เรามาทำคณะก้าวหน้าขึ้นมานะครับ พูดถึงเรื่องยุติรัฐราชการรวมศูนย์ทวงคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องจำกันได้นะครับตั้งแต่สมัยเราเป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนโยบายที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับเป็นนโยบายชูธงของพรรคอนาคตใหม่เมื่อครั้งที่แล้วเลยก็คือเรื่องของยุติรัฐราชการรวมศูนย์ทวงคืนสู่อำนาจอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับถ้าพี่น้องสังเกตดูนะครับเราพยายามไม่ใช้คำว่ากระจายอำนาจเราใช้คำว่าทวงนะครับทวงอำนาจกลับมาสู่ท้องถิ่นนะครับเพราะเรามองว่าอำนาจต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่นี่มาก่อนแล้ว แล้วในบางช่วงบางตอนก็มีการออกแบบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบบรวมศูนย์เข้าไปที่ส่วนกลางนะครับ แล้ววันนี้ก็กำลังจะทยอยกระจายกลับมานะครับ เราพยายามอธิบายกลับว่านี่ไม่ใช่เป็นของส่วนกลาง แล้วส่วนกลางกระจายมาให้เราแบ่งมาให้เรานะครับ แต่จริงๆแล้วอำนาจเป็นของที่นี่อยู่แล้ว แล้วเขาเอาไปแล้วเรากำลังทวงคืนให้อำนาจกลับมาสู่ที่นี่ ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ เพราะเราเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนคนสันป่าตองเนี่ยมีวิจารณญาณที่จะเลือกผู้บริหารของตนเองขึ้นมาบริหารท้องถิ่น หลักการเรื่องการกระจายอำนาจเอาอำนาจกลับมาสู่ท้องถิ่นนั้น มันจะเป็นตัวส่งเสริมเรื่องประชาธิปไตยนะครับ ในระดับฐานราก ผมเรียกมันว่าประชาธิปไตยหน้าประตูบ้านท่านเลย ทุกวันนี้เวลาท่านไปกาบัตรเลือกสสเนี่ยนะฮะ เราก็รู้สึกว่าสสเป็นตัวแทนของเราต้องมาช่วยเราใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสสเนี่ยหน้าอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญคือเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ที่จะเข้าไปออกพระราชบัญญัติไปออกกฎหมายไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับ นี่คือหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะ แต่พี่น้องประชาชนก็เห็นว่าสสเป็นคนที่เราเลือกมานะครับ ก็มีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจก็จะต้องไปบอกเขา แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอำนาจทำอะไรนะฮะ แล้วเวลาไปบอกเขาเขาจะประสานงานเขาต้องใช้ระบบยกหูโทรศัพท์ ถามคนนั้นคนนี้หาข้าราชการต่างๆเข้ามาแก้ไขให้ แต่จริงๆเขาไม่มีอำนาจ คนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยคือพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างหากนะครับ ที่มีอำนาจในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นประชาธิปไตยหน้าประตูบ้านของพี่น้องเลย เปิดประตูออกจากบ้านไปนั่นเราเจอเรื่องของท้องถิ่นทันทีนะ